ชาวบ้านฮือฮา พบมะพร้าวแปลก มีรูปทรงคล้ายหัวช้าง ผุดกลางสวนใกล้ศาลพระภูมิ เจ้าของมีโชคทุกงวด คอหวยแห่ตีเลขเด็ด สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านที่จังหวัดสุพรรณนะคะ ฮือฮานะคะ เมื่อ ไปพบต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ มีลักษณะคล้ายกับ เศียรช้างนะคะ หรือหัวช้างนะคะ ต้นมะพร้าวประหลาดนี้นะคะ เกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ที่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งศูนย์หมู่สี่บ้านไผ่โรงโขนตำบล เนินมะปรางอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เป็นต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ โดยเจ้าของต้นมะพร้าวนี้คือนายทวีแผนปั้นอายุเจ็ดสิบสามปีนะคะ หรือลุงบุญมีนะคะ ได้พาไปดูนะคะ บอกว่าต้นมะพร้าวต้นนี้นะคะ เกิดขึ้นใกล้บริเวณศาลพระภูมิเจ้าที่ที่หลังบ้านดังกล่าวนะคะ โดยเป็นต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ รูปร่างประหลาดสูงประมาณหนึ่งเมตร แทงหน่อแตกยอดออกมา มีลักษณะดูคล้ายกับเศียรพญาช้างสารนะคะ มีงวงมีงาช้างนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อชาวบ้านทราบข่าวนะคะ ว่ามี ต้นมะพร้าว คล้ายกับ เศียรช้างนี่นะคะ ก็มีคนมาขอดูเยอะแยะมากมายเลยนะคะ พ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่ก็เหมือนนกรู้นะคะ มายืนรอ ที่จะขายลอตเตอรี่ แล้วก็ให้เสี่ยงโชคกันเป็นจำนวนมากนะคะ โดยเจ้าของต้นมะพร้าวต้นนี้นะคะ คือคุณลุงทวีนี่นะคะเล่าว่าครอบครัวมีพื้นที่ทำกินทั้งหมดสิบไร่นะคะ แบ่งเป็นทำนาสวนผสมนะคะทำไร่นาสวนผสมและขุดคลอง ขุดบ่อเลี้ยงปลาใกล้กับบ้านพักนะคะ เมื่อช่วงเช้า ตื่นมารดน้ำต้นไม้รอบๆบ่อปลาสังเกตเห็นต้นมะพร้าวน้ำหอม ที่ภรรยาก็คือคุณประสงค์แผนปั้นอายุเจ็ดสิบหกปีนะคะ ปลูกไว้มาประมาณหนึ่งปี ช่วงโคนต้นนี่แตกหน่อออกมา ประหลาดกว่าต้นอื่นมีลักษณะคล้ายเศียรพญาช้างสารมีงวงมีงา จึงถ่ายรูปไว้ก่อนจะส่งบอกต่อไปทางไลน์กับญาติๆให้ดู จนชาวบ้านและก็บรรดาคอหวยทราบข่าวแห่กันมาตีเลขเด็ดจำนวนมาก ซึ่งคุณลุงบอกว่าก็รู้สึกตื่นเต้นมากทั้งที่ถูกลอตเตอรี่เป็นประจำทุกงวดเลยคุณลุงว่าอย่างนั้นนะคะ พอชาวบ้าน มาสอบถามบางคนก็เห็นเลขเป็นเขาบอกว่าเลขเจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า เก้าสี่ เจ็ดเก้าสี่ บางคนเขาบอกว่ามองไม่เห็นเขาก็เอาอายุของคุณลุงนี้นี่คือเจ็ดสิบสามแล้วก็อายุของภรรยาของคุณลุงนี่คือเจ็ดสิบหก ไปเสี่ยงโชครวมถึงเลขที่บ้านคือเลขที่หนึ่งหนึ่งศูนย์ไป ตีเป็นเลขแล้วก็ไปเสี่ยงโชคลุ้นโชคกันเขาว่าอย่างนั้นนะคะ ซึ่งคุณลุงทวีบอกว่าก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคน ต่างคนก็ต่างมุมมองมองไม่เหมือนกันความเชื่อใครความเชื่อมันคุณลุงคุณลุงก็บอกอย่างนี้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะคุณลุงบอกว่าใครอยากได้โชคได้ลาภมาขอเลขเด็ดบอกว่าไม่หวงนะคะแต่ขอว่าถ้าเป็นข้าราชการทหารตำรวจห้ามใส่เครื่องแบบเข้ามาขอเลขเด็ด เด็ดขาดคุณลุงบอกอย่างนี้นะคะเนื่องจากที่ผ่านมามีประสบการณ์เกี่ยวกับเครื่องแบบมาแล้วคุณลุงบอกอย่างนี้นะคะโดยให้เหตุผลว่านางไม้นั้นกลัวครุฑ คือครุฑคือตาแผ่นดินนะคะโดยเฉพาะตำรวจในเครื่องแบบเกรงว่าจะทำให้เลขนั้นผิดเพี้ยนหรือเคลื่อนไปประมาณนี้นะคะหรือจะไม่ให้เลขกันอีกต่อไปเลยก็ว่าอย่างนั้นนะคะนี่คือคุณลุงก็บอกนะคะถ้าเป็น ข้าราชการก็อย่าใส่อย่าสวมเครื่องแบบไปนะคะเพราะว่า นางไม้กลัวพญาครุฑนะคะ นี่เป็นความเชื่อของคุณลุงนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะนี่ก็คือต้นมะพร้าวซึ่งมีลักษณะแปลกนะคะคล้ายกับ เศียรช้างเลยนะคะนี่เลยนะคะก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ